โจทย์บอกว่าจงวาด shear force diagram และ bending moment diagram ของคานนี้ และหาค่าโมเมนต์ดัดที่จุด x เท่ากับ หก ก็จากรูปเนี่ยจะเห็นว่าคานของเราเนี่ยมี support อยู่ที่จุด A และจุด B เนาะ โดยจุด A เนี่ยจะเป็น support แบบ hinge และจุด B ก็จะเป็น roller แบบนี้ แล้วก็จะมีโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยขนาด สี่จุดสอง กิโลนิวตันต่อเมตร แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนี่ตัวนี้พิเศษเลย เป็นแรงกระจายเนาะขนาด แปดร้อย นิวตันต่อเมตร ถ้าแปลงเป็น point load ก็จะกลายเป็น แปดร้อย คูณกับเท่าไหร่ สาม ใช่ไหม เท่ากับ สองพันสี่ร้อย นิวตัน หรือก็คือ สองจุดสี่ กิโลนิวตันนั่นเอง ทีนี้เราก็มา free body ดีกว่า เพื่อหา reaction ที่ A และ B นะ อ่ะ ทีนี้เราก็ลอกรูปมาแล้วใช่ไหม ก็จะได้เป็นประมาณอย่างนี้เนาะ แล้วก็เราจะต้องกำหนดช่วงกำหนดจุดของเราก่อน โดยเราจะให้ช่วงต้นของแรงกระจายเนี่ยให้เป็นจุด C นะ เนี่ยตรงเนี้ยหัวกับท้ายเนี่ยเราต้องกำหนดช่วงของมัน โดยโดยหัวช่วงเนี่ยเราให้เป็นจุด C ท้ายช่วงเป็นจุด D และกำหนดให้จุดที่โมเมนต์กระทำเนี่ยเป็นจุด E ทีนี้เราก็เอาแรงกระจายของเราเนี่ยมาใส่ เราหาออกมาแล้วใช่ไหมว่าได้ สองจุดสี่ กิโลนิวตันใช่ไหมพอเราแปลงเป็น point load อะเราก็ใส่ตรงกลางเลย สองจุดสี่ กิโลนิวตัน แล้วมันกระทำที่ตรงไหน มันกระทำที่กึ่งกลางของช่วง สาม เมตรตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งครึ่ง หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดห้า แบบนี้ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมา free body ที่ support ของเรา support ของเราที่เป็น hinge ที่จุด A เนี่ยก็จะมีแรงทำแนวแกนสองแรง ก็คือ เอ วาย และ เอ เอ็กซ์ ตรงนี้ แล้วก็จุด B เป็น roller ใช่ไหม ก็จะมีแบบนี้ เราก็จะหา sigma เอฟ เอ็กซ์ ก่อน sigma เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ จะได้ว่า เอ เอ็กซ์ ของเราเป็น ศูนย์ ต่อมาเราก็จะ take moment รอบจุด A เพื่อหา บี วาย เนาะ โดยเราจะให้ทิศทวนเข็มเป็นบวก มาดูที่ สองจุดสี่ กิโลนิวตันก่อน สองจุดสี่ กิโลนิวตัน ทิศตามเข็มเนาะ ก็จะติดลบ ระยะเท่าไหร่ก็คือ สองบวกหนึ่งจุดห้า เป็น สามจุดห้า แล้วก็ลบด้วย สี่จุดสอง กิโลนิวตันเมตร ก็คือตัวนี้นั่นเอง อันเนี้ยมันทิศตามเข็มใช่ไหม ก็จะติดลบ จากนั้นก็มาดู บี วาย ของเรา บี วาย ของเราอยู่ตรงนี้ เป็นทิศทวนเข็มก็เป็นบวก บวก บี วาย คูณกับระยะเท่าไหร่ ก็คือความยาวคานทั้งคานเลยถูกไหม ก็เป็นระยะ เก้า เมตร จะได้ว่า บี วาย เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ กิโลนิวตัน ต่อมา ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับ ศูนย์ เอ วาย ลบ สองจุดสี่ บวก บี วาย เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็แทน บี วาย เป็น หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหม จะได้ว่า เอ วาย ของเราเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง กิโลนิวตัน อ่ะ ได้ reaction ได้มาหมดแล้ว ทีนี้เราต้องตัด free body ข้อนี้เนี่ยช่วงจะเยอะหน่อยนะ เราจะต้องพิจารณาอย่างนี้เลย ตั้งแต่ช่วงนี้มาถึงช่วง C A ถึง C จากนั้นไป C ถึง D แล้วก็ไป D ถึง E แล้วก็ไป E ถึง B แบ่งออกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ช่วงนะ แล้วก็จะมีแรงกระจายที่ต้องแปลง อันนี้ก็จะยุ่งยากขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูช่วง เอ ซี ก่อน ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ เอ ซี ของเรา พิจารณาช่วง เอ ซี ตัดจากซ้ายไปขวานะ ระยะ x ของเราต้องมากกว่าศูนย์ แต่ไม่ถึง C ก็คือไม่ถึงสองเมตร แบบนี้ แล้วก็วาดรูปของเราออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นจุด A ตัดไม่ถึง C ให้ตรงนี้เป็นจุด O แล้วก็จะมีแรงเฉือน โมเมนต์ดัด ตรงนี้เป็นระยะ x แล้วก็จะมีแรงตามแนวแกน เอ วาย เอ เอ็กซ์ อย่างนี้อีก มาแล้วก็ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ดีกว่า แบบนี้ เอ วาย ลบ V เท่ากับศูนย์ จะได้ว่าช่วงเนี้ย V ของเราเนี่ย เท่ากับหนึ่งกิโลนิวตันเท่านั้น จากนั้นเทคโมเมนต์รอบจุด O โดยให้ทิศตามเข็มเป็นบวก ห้ามลืมเด็ดขาด ก็จะมี เอ วาย ที่ตามเข็มอยู่แล้ว คูณกับระยะ x หน่วย ใช่ไหม แล้วก็ลบด้วยโมเมนต์สีส้ม จะได้ว่าโมเมนต์ดัดของเรามีค่าเท่ากับ หนึ่ง x หรือก็คือ x เฉยๆ แบบนี้ อันนี้คือช่วง เอ ซี สำเร็จแล้ว ต่อไปเนี่ยที่ยากก็คือช่วงนี้เลย ช่วงต่อไปเนี่ยแหละ ที่มันตัดผ่านแรงกระจาย หรือก็คือช่วง ซี ดี x ของเราเนี่ยยังไม่ถึงจุด D ใช่ไหม แสดงว่ามันก็ยังไม่ถึงห้านั่นเอง แต่ต้องมากกว่าสอง เราก็วาดรูปออกมา จุด A ยังเอาอยู่นะ จุด A แล้วก็ผ่านจุด C แล้ว แต่ยังไม่ถึงจุด D ใช่ไหม ตรงนี้ให้เป็นจุด O เหมือนเดิมนะ ก็จะมีแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัด ที่จุด A ก็จะมี เอ วาย เอ เอ็กซ์ เหมือนเดิม คานเนี่ยเราให้ทั้งช่วงเนี่ยยาว x ใช่ปะล่ะ ตรงเนี้ยยาว x แล้วตรงนี้ก็สองเมตร แสดงว่าที่เหลือตรงนี้คือเท่าไหร่ x ลบสอง อ่า ยังไม่เสร็จนะ เราต้องเอา point load มาใส่ด้วยตรงเนี้ย ก็คือช่วงเนี้ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกไหม ตั้งแต่ A ถึง C เนี่ย ตรงเนี้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ระหว่าง C ถึง D มันมีแรงกระจายขึ้นมา ก็คือช่วงเนี้ย คือเราตัดถึง O แสดงว่ามันยังไม่ถึงจุด D มันก็คือแรงกระจายยังไม่ถึงจุด D ตรงนี้คือจุด D ของเราถูกไหม แต่แรงกระจายเราตัดถึงแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เท่ากับ สองจุดสี่ กิโลนิวตันละ มันจะเท่ากับค่าค่าหนึ่ง เรารู้แล้วว่าแรงกระจายตรงเนี้ยมันสามารถแปลงเป็น point load ได้ถูกไหม ช่วงเนี้ย ซึ่งมันก็คือพื้นที่ใต้กราฟ เรารู้อยู่แล้วว่าแรงกระจายเรามันสูง ศูนย์จุดแปด กิโลนิวตัน แล้วความยาวของมันอะตรงเนี้ยมันคือ สาม เมตร มันเลยกลายเป็น สองจุดสี่ แต่ตรงเนี้ยมันสูง ศูนย์จุดแปด แต่ว่ามันยาว x ลบสอง เพราะฉะนั้น point load เราจะแปลงได้เป็น ศูนย์จุดแปด นะ คูณ x ลบสองนั่นเอง ก็คือกว้างคูณยาว แล้วกระทำที่ตรงไหน มันก็กระทำที่กึ่งกลางของช่วง ช่วงเนี้ยมันยาว x ลบสองถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ x ลบสองหารสองทั้งสองฝั่งเลย อ่า จะเริ่มซับซ้อนขึ้นมาหน่อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็ใช้ซิกมา fy ของเราเลย จะได้ว่า ay บวกกับ ศูนย์จุดแปด คูณกับ x ลบสอง ก็ไม่ใช่บวกสิลบ ขอโทษโทษ แล้วก็ลบกับแรงเฉือนก็คือ v เท่ากับศูนย์ จะได้ว่า v ของเรา ay เราเป็นเท่าไหร่ ay เราเป็นหนึ่งใช่ไหม ก็เป็นหนึ่งลบกับ ศูนย์จุดแปด x แล้วก็บวกกับ หนึ่งจุดหก จะได้ว่าแรงเฉือนเราเนี่ยเท่ากับลบ ศูนย์จุดแปด x บวก สองจุดหก นั่นเอง ต่อมาเนี่ยเราจะมา take โมเมนต์รอบจุด O เหมือนเดิม แล้วอย่าลืมว่าตามเข็มเป็นบวก เอาละมีแรงอะไรบ้าง อันแรกก็คือ ay ถูกไหม ay คูณระยะ x และ ay ก็เป็นตามเข็มเลยเป็นบวก ต่อมาก็จะมีแรงที่เป็น point load สีแดงของเราวันนี้ ติดลบเนาะเพราะเป็นทวนเข็ม ศูนย์จุดแปด คูณ x ลบสอง ต่อมาเนี่ยคูณระยะระยะมันเท่าไหร่จากจุด O ก็คือแค่นี้ถูกไหม มันก็คือ x ลบสองหารสอง ก้อนนี้เนี่ยคือแรงนะ แรง point load นะ อันนี้แรง ส่วนตรงเนี้ยคือระยะตั้งฉาก แล้วก็ลบออกด้วยโมเมนต์สีส้มของเรา m เราก็เลยเท่ากับ ay คูณ x มันก็คือหนึ่งคูณ x ได้ x ลบกับก้อนนี้นะ ศูนย์จุดแปด หารสอง ได้ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ x ลบสองคูณกันได้ x ลบสองกำลังสอง แบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองกระจายออกมานะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย ลบ ศูนย์จุดสี่ x กำลังสอง บวก สองจุดหก x ลบ หนึ่งจุดหก อ่า อันนี้คือเรากระจายออกมาจากรูปเรียบร้อยได้เป็นอย่างนี้เนาะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นช่วง ดี อี ถูกไหม ก็ทำเหมือนเดิมเลย เหมือนปกติที่เราเคยทำ ช่วง ดี อี x เกินเท่าไหร่ละ เกินห้ามาแล้วใช่ไหม มันเลยจุด D มาแล้วก็คือตรงเนี้ยคือห้าเมตร แต่ยังไม่ถึงตรงนี้ มันก็คือยังไม่ถึงเจ็ดเมตร เราก็วาดคานของเรามา อันนี้คือจุด A เนาะ เลยจุด C มาแล้ว เลยจุด D มาแล้ว แต่ยังไม่ถึงจุด E ติดไว้เป็นจุด O ที่มีแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดเกิดขึ้นแบบนี้ จุด A เนี่ยก็จะมี ay ax ตามเดิม แล้วตรงระหว่าง C กับ D เนี่ย C กับ D เนี่ยมันคือมีแรงกระจายกระทำใช่ไหม แล้วมันกระทำกี่เมตร สามเมตรใช่ไหม ตรงนี้ก็สอง ตรงนี้คือสามเมตรแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา สองจุดสี่ กิโลนิวตันเนี่ยมาใช้ได้เลยนะ มันไม่เหมือนตะกี้ เพราะตะกี้มันตัดที่ระยะ x พอดี มันไม่ มันไม่เต็มช่วง แต่นี่เต็มช่วงแล้ว เราก็ใช้ สองจุดสี่ ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น x ลบห้า ถูกไหม เพราะว่าเราจะให้ทั้งช่วงเป็น x ทีนี้เราก็ซิกมา fy เท่ากับศูนย์เลย ay ลบกับ สองจุดสี่ กิโลนิวตันอันนี้ แล้วก็ลบกับแรงเฉือนอีกทีเท่ากับศูนย์ แสดงว่า v ก็คือ หนึ่งลบสองจุดสี่ ได้ลบ หนึ่งจุดสี่ กิโลนิวตันเนาะ แล้วก็ take โมเมนต์รอบจุด O ตาม step โดยให้ตามเข็มเป็นบวก ทีนี้เราก็มาดูเลย ay เป็นทิศตามเข็มอยู่แล้วก็เป็นบวกไว้ คูณกับระยะ x ลบด้วยแรง สองจุดสี่ กิโลนิวตันเนาะ ทวนเข็ม ตรงนี้คือระยะเท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่จุด O มาถึงแรงเนี่ยมันก็คือ x ลบห้าแล้วก็บวกกับ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม ก็เลยกลายเป็น x ลบ สามจุดห้า เอง แล้วก็ลบออกด้วยโมเมนต์สีส้มอันนี้ ย้ายค่าโมเมนต์ไปก็จะกลายเป็นโมเมนต์จะเท่ากับ x ลบกับ สองจุดสี่ คูณกับ x ลบ สามจุดห้า กระจายแล้วก็จัดรูปออกมาจะได้เป็นว่าโมเมนต์เนี่ยเท่ากับลบ หนึ่งจุดสี่ x บวก แปดจุดสี่ ต่อมาช่วงสุดท้ายช่วง อี บี เนาะ ก็คือช่วงนี้แหละ มันก็คือช่วงที่ x เนี่ยมากกว่า เจ็ด แล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงจุด B ก็คือยังไม่ถึง เก้า นั่นเอง เราก็วาดรูปออกมา อันนี้จุด A จุด C จุด D ผ่านแล้ว ตอนนี้ก็จุด E ผ่านแล้ว แต่ยังไม่ถึงจุด B ติดไว้เป็นจุด O เนาะ มีแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดกระทำแบบนี้ และที่จุด A เนี่ยก็จะมี เอ วาย กับ เอ เอ็กซ์ เนาะ แบบนี้ จุด E ก็จะมีอะไร อันเนี้ย โมเมนต์ทิศตามเข็ม สี่จุดสอง กิโลนิวตันเมตร แล้วระหว่าง ซี ดี ก็จะมี point load ใช่ไหม ที่มันเต็มช่วงแล้ว ก็จะเป็น สองจุดสี่ กิโลนิวตัน สองเมตร สามเมตร หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า D ไป E เป็น สอง เมตร เพราะเราให้ตรงนี้เป็น x ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น x ลบเจ็ด นั่นเอง ทีนี้เราก็มาจับซิกมา fy ให้กับศูนย์เหมือนเดิม ก็จะมี ay ลบด้วย สองจุดสี่ กิโลนิวตัน แล้วก็ลบด้วยแรงเฉือนเหมือนเดิมเนาะ ตัวนี้เป็นโมเมนต์นะ ไม่เกี่ยวนะ เราไม่เอามาใช้นะ จะได้ว่า v ของเราเนี่ยก็ยังเท่ากับลบ หนึ่งจุดสี่ กิโลนิวตันเหมือนเดิม ต่อไป take โมเมนต์รอบจุด O จับเท่ากับศูนย์ ให้ทิศตามเป็นบวกก่อน ก็จะได้ว่า ay คูณระยะ x เหมือนเดิมเนาะ ทิศตามเข็มอะเป็นบวก แล้วก็ลบด้วย สองจุดสี่ เพราะว่าทิศมันทวนเข็ม คูณกับระยะ x ลบสามเหมือนเดิม เอ้ย ลบ สามจุดห้า แล้วก็อันนี้เนาะ สี่จุดสอง กิโลนิวตันเมตร เป็นทิศตามเข็มอยู่แล้ว เพราะนั้นก็เป็นบวก บวก สี่จุดสอง ไปเลย แล้วก็ลบด้วยโมเมนต์สีส้ม จะได้ว่าโมเมนต์ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับลบ หนึ่งจุดสี่ x บวก สิบสองจุดหก อันนี้คือสมการโมเมนต์ของช่วง อี บี เนาะ เราก็ได้ออกมาครบทุกช่วงแล้ว ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาพอตกราฟ ก็จะมีความยากอยู่ที่ช่วง ซี ดี เหมือนเดิม ตรงนี้นะ อ่ะ ไปดูกัน อ่ะ ทีนี้เราก็มาพอตกราฟกันนะ จากที่เราหาสมการมาได้แล้วตั้งแต่สี่ช่วงเมื่อกี้เนาะ เราก็จะมาพอตกราฟกันเลย ช่วงแรกเนี่ยแรงเฉือนเนี่ยที่ช่วง เอ ซี อ่ะ แรงเฉือนมีค่าเท่ากับ หนึ่ง กิโลนิวตันตลอดเนาะ คงที่กราฟก็จะเป็นเส้นตรงที่มี slope ศูนย์ แบบนี้ไปตลอด ถูกไหม จากนั้นเนี่ยพอมาถึงช่วง ซี ดี เนี่ย มันเปลี่ยนละ มันกลายเป็นสมการเส้นตรงความชันติดลบ เราก็จะมาดูว่าเริ่มต้นกับสุดท้ายเนี่ยมันจบที่ตรงไหนนะ โดยเริ่มต้นช่วงเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ x เท่ากับสอง และจบลงที่ x เท่ากับห้า ถูกไหม ตรงนี้เนี่ย เริ่มต้นที่ x เท่ากับสอง จบลงที่ x เท่ากับห้า เราก็เอา x เท่ากับสอง กับ x เท่ากับห้า ไปแทน แทน x เท่ากับสองเข้าไป จะได้ว่าแรงเฉือนของเรามีค่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดแปด คูณสองบวก สองจุดหก เท่ากับหนึ่งเนาะ หนึ่งกิโลนิวตัน จากนั้นเมื่อแทน x เท่ากับห้าเข้าไป แรงเฉือนเราก็มีค่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดแปด คูณห้า บวก สองจุดหก เท่ากับลบ หนึ่งจุดสี่ กิโลนิวตัน แสดงว่ามันเริ่มต้นที่ หนึ่ง กิโลนิวตัน และจบลงที่ลบ หนึ่งจุดสี่ กิโลนิวตัน ก็คือเริ่มที่เดิมถูกไหม แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยมันถูกตกลงมาเท่านี้ ลบ หนึ่งจุดสี่ แล้วเราจะเชื่อมจุดสองจุดนี้ยังไง เราก็มาดูสมการของเรา สมการของช่วง ซี ดี ของแรงเฉือนเนี่ยเป็นอย่างนี้ถูกไหม มันก็คือสมการเส้นตรงความชันติดลบ เราก็จะลากลงมาเลย เป็นสมการเส้นตรงแบบนี้ ต่อมาเนี่ย ช่วง ดี อี และช่วง อี บี เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ หนึ่งจุดสี่ เท่ากัน แสดงว่ามันก็เริ่มต้นที่ ลบ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ลากยาวไปเลยใช่ไหม ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นว่าตรงนี้พื้นที่ใต้กราฟเป็นบวก เป็นบวก เป็นลบ เป็นลบ แล้วก็เป็นลบ ต่อไปโมเมนต์ดัด โมเมนต์ดัดเนี่ย เราก็จะมาดูที่ช่วง เอ ซี ก่อน ช่วง เอ ซี โมเมนต์ดัดเป็นเท่ากับ x ใช่ไหม แสดงว่าที่ x เท่ากับศูนย์ โมเมนต์ดัดเราเป็นเท่าไหร่ เราก็เป็นศูนย์ แล้วมาดูที่ปลายช่วงของเราคือ x เท่ากับสอง โมเมนต์ดัดเราก็เป็นสอง แสดงว่ามันเริ่มจากศูนย์ตรงนี้และจบที่สองตรงนี้ แล้วโมเมนต์ดัดของเราเนี่ยก็เป็นสมการเส้นตรงใช่ไหม ก็ ก็ยังอยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก c เพราะฉะนั้นก็เป็นเส้นตรง slope บวก มาอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยความยากเนี่ยมันจะมาตกที่ตรงนี้แหละ ช่วง ซี ดี ช่วงต่อไป จะเห็นว่าสมการโมเมนต์ดัดของเราเนี่ย มันเป็นลบ ศูนย์จุดสี่ x กำลังสองบวก สองจุดหก x ลบ หนึ่งจุดหก ก็จะเห็นว่ามันเป็นสมการของพาราโบลาคว่ำถูกไหม หมายความว่าช่วงนี้ทั้งช่วงเนี่ย สองถึงห้า หรือช่วง ซี ดี เนี่ย มันจะกลายเป็นพาราโบลาคว่ำ แต่ว่าเรายังไม่สามารถวาดพาราโบลาคว่ำได้เลย เดี๋ยวเราทำแทนค่าช่วงเราก่อน เราลองแทนจุดเริ่มต้นของช่วงกับปลายช่วงไปก่อน มันเริ่มต้นที่สองแล้วจบลงที่ห้า เราก็ลองแทนค่าไป แทน x เท่ากับสอง โมเมนต์ดัดเราจะเป็นเท่าไหร่ โมเมนต์ดัดเราก็จะกลายเป็นสองเนาะ แล้วก็ถ้าแทน x เท่ากับห้าเนี่ย โมเมนต์ดัดเราจะกลายเป็น หนึ่งจุดสี่ กิโลนิวตันเมตร ก็คือมันเริ่มต้นที่ไหนที่สองก็คือที่เดิมใช่ไหม แล้วจบลงที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลนิวตันเมตร ก็คือมันจะลงมาตรงนี้ หนึ่งจุดสี่ ให้ประมาณนี้ หนึ่งจุดสี่ กิโลนิวตันเมตร ทีนี้เนี่ยเราจะวาดพาราโบลาคว่ำอะไรอย่างนี้เลยได้ไหม คำตอบก็คือยังไม่ได้นะ เราไปดูกราฟแรงเฉือนข้างบนของเราเนี่ย จะเห็นว่าพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เป็นบวก พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เป็นลบ มันแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนถูกไหม จากความสัมพันธ์ของโมเมนต์ดัดและแรงเฉือนเนี่ยที่ว่า diff m เทียบ x เท่ากับ v ซึ่งตรงเนี้ยมันคือ slope ใช่ไหม เป็นความหมายคือ slope หรือความชันนั่นเอง หมายความว่าความชันของกราฟโมเมนต์ดัดเนี่ย มันจะเท่ากับแรงเฉือน ถ้าแรงเฉือนตรงเนี้ยเป็นบวก ความชันของช่วงเนี้ยก็จะเป็นบวก ถ้าแรงเฉือนของช่วงนี้เป็นลบ ความชันของอีกครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลบ แต่ตรงนี้เนี่ยแรงเฉือนของเราเป็นศูนย์ถูกไหม แสดงว่าโมเมนต์ดัดของเราก็จะกลายเป็นศูนย์ มันก็เหมือนกับพาราโบลาแบบนี้ พาราโบลาคว่ำแบบนี้ ก็จะเห็นว่าช่วงเนี้ยความชันอะเราเป็นบวกอยู่ จากนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันคือความชันที่เป็นศูนย์ slope เป็นศูนย์นะ ตรงนี้คือความชันติดลบ อ่ะ เราก็จะขีดเส้นแบ่งเพิ่มตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง ให้มันเป็นเส้นสีเขียวแบบนี้ โดยเราจะต้องหาว่าตรงนี้เนี่ยมันคือระยะ x เท่ากับเท่าไหร่ คือเราจะเอาจุดเนี้ยเชื่อมไปหาสีเขียว แล้วก็เชื่อมไปหา หนึ่งจุดสี่ ตรงนี้อีกที ก็คือเราต้องหาตรงนี้เพิ่ม นั่นเอง วิธีการทำก็ไม่ยากนะ เราจะกลับไปดูที่กราฟแรงเฉือนก่อน ตรงนี้เนี่ยมันคือจุดที่ทำให้แรงเฉือนของเราเนี่ยเป็นศูนย์ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูที่สมการแรงเฉือนของเรา ก็คือสมการช่วง ซี ดี คือตรงนี้ เราจับแรงเฉือนเท่ากับศูนย์ จะได้ว่าลบ ศูนย์จุดแปด เนี่ยบวก สองจุดหก เท่ากับศูนย์ จะได้ว่าลบ ศูนย์จุดแปด x เท่ากับลบ สองจุดหก จะได้ว่า x เนี่ยเป็น สามจุดสองห้า นะ อ่า แสดงว่าตรงเนี้ยมันคือ สามจุดสองห้า แล้วเราจะมีโมเมนต์ดัดเท่าไหร่ที่ x เท่ากับ สามจุดสองห้า เราก็เอา สามจุดสองห้า ไปแทนในนี้นะ ตรงนี้คือให้ x ของเราเนี่ยเท่ากับ สามจุดสองห้า เราก็แทนไป จะได้ว่าโมเมนต์ดัดเท่ากับ สองจุดหกสาม อ่า แล้วก็ได้ออกมาว่าโมเมนต์ดัดของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สองจุดหกสาม แสดงว่าตรงเนี้ยจากสองอ่ะ มันจะพุ่งขึ้นไปที่ สองจุดหกสาม ก่อน อ่ะ แล้วก็วาดตามพาราโบลาคว่ำเลยนะ มันก็จะขึ้นไปที่ สองจุดหกสาม แล้วก็จะลงมาที่ หนึ่งจุดสี่ แบบนี้ เห็นไหม เป็นพาราโบลาคว่ำ ต่อมาช่วง ดี อี สมการโมเมนต์ก็เป็นสมการเส้นตรงปกติแล้ว เราก็เอาหัวท้ายช่วงไปแทนเนาะ มาเริ่มที่ ห้า จบที่ เจ็ด ใช่ไหม ก็แทน x เท่ากับ ห้า x เท่ากับ เจ็ด ลงไป จะได้ว่าโมเมนต์ดัดของเราเนี่ย x เท่ากับ ห้า โมเมนต์ดัดเราได้ หนึ่งจุดสี่ x เท่ากับ เจ็ด โมเมนต์ดัดเราได้ลบ หนึ่งจุดสี่ แสดงว่าเริ่มที่ หนึ่งจุดสี่ และจบลงที่ลบ หนึ่งจุดสี่ นะ ก็คือเริ่มที่เดิม แต่มาจบตรงนี้ ลบ หนึ่งจุดสี่ เป็นสมการเส้นตรงความชันติดลบถูกไหม ต่อมา มาดูที่ช่วง อี บี เนาะ มันเริ่มที่เท่าไหร่ มันเริ่มที่ x เท่ากับเจ็ดจบลงที่ x เท่ากับเก้า เอาหัว พอเรา x เท่ากับเจ็ดไปแทน เราจะได้โมเมนต์ดัดเราเท่ากับ สองจุดแปด แล้วพอเอา x เท่ากับเก้าไปแทน จะได้ว่าโมเมนต์ดัดของเราเท่ากับศูนย์ ก็เป็นสมการเส้นตรงความชันติดลบที่เริ่มที่ สองจุดแปด จบลงที่ศูนย์เนาะ เส้นนี้เนี่ยก็จะเป็น สองจุดแปด แบบนี้ อ่า อ่า แต่ยังไม่จบนะ โจทย์ถามว่าโมเมนต์ดัดที่ x เท่ากับอยู่ในระหว่างช่วงนี้ใช่ไหมสักที่หนึ่ง ซึ่งมันก็คือช่วง ดี อี นั่นเอง เราก็จะมาแทนค่าเอา x เท่ากับหกเนี่ยไปแทนในสมการโมเมนต์ดัดของช่วง ดี อี นี่ก็คือสมการนี้ เราก็แทน x เท่ากับหกลงไป แทน x เท่ากับหก จะได้ว่าโมเมนต์ดัดของเราเนี่ยเท่ากับบวก แปดจุดสี่ อ่า แล้วก็บวกเลขมาว่าได้เท่าไหร่ ปรากฏว่าได้ศูนย์ แสดงว่าไอ้ที่ x เท่ากับหกอ่ะ โมเมนต์ดัดเราเป็นศูนย์ ก็คือตรงแถวนี้นั่นเอง ตรงนี้เลย ที่ x เท่ากับหก